ถ้าถามว่าเรียนโท MMM รามแล้วคุ้มยังไง พาไปดูครับ นี่งานปัจฉิมนิเทศของนักศึกษาที่กำลังจะจบนะครับเราแถมสัมมนาสร้างตัวตนครับ PersonalBrand กับคุณป็อปศิวภัทรนะครับ ซึ่งเขาคนนี้ครับก็สร้างดาว TikTok มาแล้วหลายคนเลยครับ ซึ่งบอกเลยครับว่างานนี้จะเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างตัวตนให้กับหลาย ๆ คนมาก เพราะ PersonalBrand เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเป็นดาว TikTok นะครับ แต่มันหมายถึงทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา และพี่ป๊อปก็มีความกันเองมากนะครับด้วยความกลัวน้อง ๆ หลับก็เดินให้ถึงน้อง ๆ ทุกคนกันไปเลย ซึ่งกิจกรรมที่พี่ป๊อปนำมามีความสนุกมากพาไปดูตัวอย่างครับ
อาจารย์ทิพย์อาจารย์เคยมีช่วงเวลาหนึ่งในอย่างน้อยครั้งหนึ่งก็ได้ในชีวิต ที่รู้สึกว่าจริงๆฉันก็สวยสวยสวย
มีค่ะเมื่อนานมาก
ตอนนั้นทำอะไรถึงรู้สึกสวย
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายวันละกี่นาทีคะ
วันหนึ่งประมาณ1 ชั่วโมงเลิกงาน
โอ้โห อันนั้นออกกำลังกายหรือเปิดยิมคะ อันนี้ผัวอาจารย์เหรอ ขอโทษนะคะสัตว์เมื่อกี้ตัดทิ้งนะคะ
คือทุกวันนี้การเป็นตัวเองอ่ะมันยาก
มาก
คือบางคนอ่ะคือเสพในสื่อที่มันแบบสวยหรูอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เวลาเราจะถ่ายอะไรแต่ละอย่างเนี่ยมันจะต้องแบบต้องไปจงไปจัดไปอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอยาก จะทำยังไงให้ตัวเองอ่ะกล้าที่จะแบบถ่ายบ้านตัวเองที่มันรกๆลงโซเชียล
ซึ่งพี่ป๊อปก็ตอบคำถามนักศึกษาของเราได้ดีมากๆนะครับ
อาจารย์ช่วยหันไปดูนิดนึงนะคะใครบ้านรกบ้างคะคืองี้ ถ้า PersonalBrand พี่ป๊อปต้องการ present ความเป็นคนบ้านๆ เป็นชายโสดไม่มีคู่รักและพึ่งพาตัวเองกินมาม่าประหยัดแล้วโชว์วิถีชีวิตว่าเดือนหนึ่งกูใช้แค่200 บาทกูอยู่รอด บ้านรกไปเลยมันจะตอบโจทย์ get ป่ะแต่ถ้า PersonalBrand ดูสารร่างเธอแล้วความเนี้ยบของเธอเนี่ย ถ้าเธอเป็นคนเนี้ยบขนาดนี้เสื้อผ้าหน้าผมขนาดเนี้ยแล้วบ้านมันรกก็คิดว่ามันสอดคล้องกับความเป็นเราไหม เพราะฉะนั้นไปจัดแค่มุมที่ถ่ายก็ได้ครับ
ซึ่งงานนี้นะครับนักศึกษาของเรา happy และชื่นมื่นมากนะครับนอกจากนั้นพี่ป๊อปยังอุตส่าห์แถมให้อีกนะครับสำหรับใครอยากจะปรึกษามากกว่านั้นนะครับเรียกว่าโคตรคุ้มนะครับงานนี้เนาะใครสนใจอยากเรียนต่อปริญญาโทบริหารธุรกิจรามคำแหงติดต่อตามนี้เลยครับ
ก็เรียก บริ